สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ แล้ววันนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นที่เขาแบบมีคู่สมรสแล้วเขาก็มาใช้ค่าลดหย่อนบุตรกันแบบเยอะแยะไปหมดเลย แล้วตัวเองก็บอกว่าเอ้ยมันจะมีช่องกฎหมายตรงไหนนะคะ ง่ายๆนะคะ ช่องกฎหมายที่ช่วยให้คนโสดวันนี้คุณก็สามารถใช้ค่าลดหย่อนลูกได้ค่ะ เพียงแค่วันนี้นะคะ คุณอาจจะไปจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม เพราะกฎหมายบอกว่าถ้าวันนี้คุณมีบุตรบุญธรรมนะคะ แล้วคุณไปจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมอะค่ะ คุณสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรบุญธรรมได้คนละ 30,000 บาท 1 คนคุณใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ถึง 30,000 บาทนะคะ สมมุติว่าวันนี้น้องอิงฟ้าไปจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมนะคะ มาสัก4 คนนะคะ แล้วน้องแต่ละคนก็อายุไม่เกิน 20 เลยนะตอนนี้แต่ กฎหมายก็กลัวบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าแบบว่าถ้าได้สิทธิ์เนี้ยพวกคุณก็จะไปรับบุตรบุญธรรมกันใหญ่เลย เพื่อเอามาใช้ลดหย่อนกับสรรพากรมันก็เยอะใช่ไหมเขาก็มีเงื่อนอีกนะ ว่าถึงวันนี้อิงฟ้าจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม4 คนก็จริงนะเว้ยแต่จะสามารถนำบุตรบุญธรรมมาใช้มากสุดได้เพียงแค่3 คน 1 คนใช้ได้ 30,000 3 คนก็ใช้สิทธิ์มากสุดได้เพียงแค่ 90,000 บาทนะคะ คนไหนอ่ะที่จดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมอ่ะคนนั้นอ่ะถึงจะได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรนะ ถ้าเราไม่ได้มีชื่อในการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเราก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะ แต่วันนี้สำหรับคนโสดง่ายๆ ถ้าอยากใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรคุณก็เพียงแค่จดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมนะคะ และถ้าบุตรบุญธรรมเข้าเงื่อนไขของกฎหมายคุณก็ใช้สิทธิ์ได้ถึงคนละ 30,000 บาทนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่อาจารย์สอนให้อยู่ในมินิคอร์สรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน ซึ่งจะมีช่องของกฎหมายค่ะ อย่างที่บอกเลยนะ ชื่อมันคือมินิคอร์สรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านตามชื่อเลยค่ะ ถ้ารู้เคล็ดลับดีๆในคอร์สนี้ค่ะ ก็สามารถช่วยเราอะค่ะ save ภาษีหลักล้านได้จริงๆนะคะ ถ้าสนใจอยากเรียนรู้แบบง่ายๆนะคะ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปี คุณก็สามารถทักนะคะ inbox นะคะ ไปที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ได้ค่ะ เพื่อขอรับราคาพิเศษนะคะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ